OCEAN FORT ยินดีนำเสนอ เนื้อสดและเนื้อแช่แข็งต่างกันไหม การรับประทานเนื้อสดเป็นตัวเลือกแรกของผู้บริโภคเสมอ และเรามักจะมองเนื้อสัตว์แช่แข็งไว้เป็นตัวเลือกสุดท้าย แต่รู้หรือไม่ หากนำมาแช่แข็งอย่างถูกวิธี เนื้อสัตว์ก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการ และอร่อยพอๆกับเนื้อสดเลยนะคะ การแช่แข็งเป็นการหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ไม่ใช่เป็นการฆ่าเชื้อโรคให้ตายไปจนหมด เพียงแต่ชะลอการแบ่งตัวของเชื้อโรคเท่านั้น เมื่อเชื้อโรคแบ่งตัวช้าลง ปริมาณเชื้อโรคในอาหารก็จะลดน้อยลง ทำให้การเน่าบูดนั้นเป็นไปได้ช้าเช่นเดียวกันค่ะ เนื้อแช่แข็งกับเนื้อสด คุณค่าทางโภชนาการนั้นไม่ได้แตกต่างกันมาก เพราะกรรมวิธีในการเตรียมตอนแรกนั้นคล้ายคลึงกันมาก โดยที่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน นั้นยังมีครบถ้วน มีวิตามินบางตัวเมื่อเจอความร้อน เจอความเย็น จะเสื่อมสภาพไปเล็กน้อย นอกจากนี้ยังทำให้เราเลิกเป็นกังวลว่าถ้าซื้อเนื้อสัตว์มาจะใช้ไม่หมด ยังสามารถเก็บมาบริโภคภายหลัง โดยเก็บไว้ในช่องเย็น อุณหภูมิไม่เกินศูนย์องศา และนำกลับมารับประทานทุกเมื่อที่ต้องการค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook OCEAN FORT ค่ะ